การทดลองสุดขั้วขอนำเสนอ การทดลองสุดตื่นเต้นเกี่ยวกับแป้ง ที่เห็นเป็นผงๆอยู่นี้คือ แป้งชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติไม่เหมือนใคร มันคือ แป้งข้าวโพด นำแป้งข้าวโพดมาผสมกับน้ำเปล่าในชาม คนให้ทั่ว ลองเอามือจุ่มลงไปในชามแป้ง ใช้มือหยิบแป้งขึ้นมา เราจะเห็นว่ามันกลายเป็นของเหลวที่เหนียวหนืด ไม่สามารถจับให้เป็นรูปทรงได้ นักทดลองของเราไม่รอช้า รีบนำแป้งข้าวโพดไปทำการทดลองแบบสุดขั้วของเขาทันทีด้วยการเทแป้งข้าวโพดลงในถังผสมปูนขนาดใหญ่จำนวนมาก เติมน้ำลงไป เมื่อเห็นว่าส่วนผสมเพียงพอแล้ว ก็จัดแจงทำการทดลอง ดูสิว่าเขาจะทำอะไร อย่าบอกนะว่า เขาวิ่งบนน้ำที่ผสมผงสีขาวนั้นครับเด็กๆ แล้วก็วิ่งได้นานซะด้วย วิ่งไม่หยุดเลย ไม่น่าเชื่อทำได้ยังไงกันนะ แป้งข้าวโพดนี้มีคุณสมบัติพิเศษจริงๆ คำถามสุดขั้วอยู่ตรงนี้ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหยุดวิ่ง และเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นกันครับ